ผู้สูงอายุยุคใหม่จำเป็นต้องเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกด้วยการออกกำลังกายง่ายๆ การฝึกถ่ายน้ำหนักจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟิตด้วยกันเลยนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สำหรับทุกท่านที่สนใจร่วมสนับสนุนช่องหมอชวนฟิต สามารถอุดหนุนโดยการ pre-order เสื้อสุดพิเศษรุ่น Limited Edition รุ่นแรก สอง แบบ สอง สไตล์ ผ่านช่องทาง Facebook ช่องหมอชวนฟิต หรือว่า ไลน์ Official at fitdoctor ใส่เสื้อเพิ่มพลังแล้วมาฟิตไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ ในวันนี้นะครับอยากชวนทุกท่านมาฝึกออกกำลังกายด้วยการฝึกถ่ายน้ำหนักนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากๆในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกนะครับ โดยเฉพาะสูงวัย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มออกกำลังกายนะครับ อยากจะชวนทุกท่านมาดูโมเดลนี้สักเล็กน้อย เพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับกระดูกของเรา และมีความเข้าใจในการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับโมเดลนี้เองจะมีทั้งกระดูกที่ปกตินะครับ จะสังเกตเห็นว่ากระดูกที่ปกติของเราก็จะมีเนื้อกระดูกที่ค่อนข้างมาก และจะมีรูพรุนอยู่จำนวนเล็กน้อยนะครับ ต่างกับคนที่เป็นกระดูกพรุนนะครับ จะเห็นว่าเนื้อกระดูกของเราก็จะน้อยลง รวมไปถึงปริมาณช่องว่างที่มีรูพรุนก็จะมากขึ้นนะครับ อันนี้เองก็จะเป็นเหตุทำให้เรามีกระดูกที่ไม่แข็งแรง และมีโอกาสแตกโอกาสหักได้ง่ายนะครับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการเปลี่ยนกระดูกบางกระดูกพรุนนะครับ ให้กระดูกคุณมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเราต้องเรียนรู้ในกฎหนึ่งของกระดูกนะครับ ก็คือกระดูกของเราจะมีความสามารถพิเศษ เมื่อไหร่ก็ตามที่กระดูกของเราได้รับแรงกระทำนะครับ กระดูกของเราจะมีความสามารถในการสะสมแคลเซียม เพื่อทำให้เกิดความแข็งแรงและเสริมสร้างกระดูกได้นะครับ ดังนั้นเองเดี๋ยววันนี้เราจะฝึกถ่ายน้ำหนักไปที่กระดูกนะครับ โดยเฉพาะกระดูกที่สำคัญและมักจะมีอาการพรุนและมีโอกาสแตกหักได้ง่ายนะครับ อย่ารอช้าเดี๋ยวเรามาฟิตด้วยกันเลยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเรามา warm up กระตุ้นการหายใจ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดก่อนนะครับ มาเริ่มที่การหายใจเข้าครับ กางแขนออกมา อ่า เหยียดแขนออกไปให้สุดนะครับ หายใจออก หุบแขนลงมาครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ไปครับ หายใจออก หายใจเข้าครับ หายใจออก ยืนให้มั่นคงนะครับ หายใจเข้าครับ หายใจออก อ่า เหยียดแขนด้วยนะครับ ยืดเหยียดด้วย หายใจออกนะครับ ช้าๆ หายใจเข้า หายใจออกครับ ขยับแขนให้สุดนะครับ เราเริ่มยืดเหยียด เริ่มการหายใจกันแล้วนะครับ เก้า ครั้งหนึ่งนะครับ สิบ โอเคต่อไปนะครับ เรามาเดินซอยเท้าเบาๆ ยกขาสั้นๆนะครับ อ่า เราฝึกเดินไปด้วยกัน แกว่งแขนด้วยนะครับ เบาๆนะครับ ทำทั้งหมด สามสิบ วินาทีนะครับ ไปด้วยกันนะครับ อ่า แกว่งแขนเดินเบาๆ อันนี้เราก็จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะครับ รวมไปถึงทำให้ข้อต่อของเราเริ่มที่จะพร้อมในการรับน้ำหนักในวันนี้นะครับ การออกกำลังกายในวันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะยังไม่เคยฝึกทำนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าถ้าท่านทำบ่อยๆนะครับ เราจะเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าปัญหากระดูกพรุนก็คงจะกวนใจหลายๆท่านอยู่ใช่ไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมายืดเหยียดกล้ามเนื้อขากันหน่อยนะครับอ่าเหยียดขาออกมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆรูดมือลงไปนะครับ เอาให้ตึงพอประมาณนะครับ ค้างไว้สิบวินาที เอาเท่าที่ไหวนะครับ ใครทรงตัวไม่ดีหาที่จับด้วยนะครับผม อ่าต่อไปสลับข้างนะครับ ยืดขามาด้านหน้ากระดกข้อเท้าย่อลงไปเบาๆนะครับสิบวินาทีครับ หลังตรงไว้นะครับ ตั้งหลังให้ตรง เอาเท่าที่ไหว ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ โอเค มา พร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของจริงแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังทรงตัวไม่ดีนะครับ แนะนำให้มีเก้าอี้คู่ใจนะครับ เอาไว้เกาะเอาไว้จับเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับ แต่สำหรับใครที่มั่นใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เก้าอี้ก็ได้นะครับ อีกอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญนะครับ ผมอยากให้เตรียมกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าที่เราสะพายได้กระชับนะครับ และใช้ขวดน้ำนะครับ ใส่เข้าไปในกระเป๋า เริ่มจากเบาๆก่อนนะครับ จะเป็นการฝึกถ่วงน้ำหนักไปที่ร่างกายของเรานะครับ ใครที่ไม่มีหรือว่ายังไม่แข็งแรงก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากเพิ่มความแข็งแรง เอากระเป๋านะครับ มาสะพายไว้ที่หลัง ให้แนบชิดกับลำตัวนะครับ หรือจะผูกเชือกเพื่อให้น้ำหนักอยู่ใกล้ชิดกับลำตัวของเรามากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักเพื่อส่งแรงไปที่กระดูกของเรานะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้กระชับไว้นะครับ หรือใครที่ไปตามร้านขายอุปกรณ์กีฬานะครับ ก็จะมีสิ่งหนึ่งคล้ายๆกับชุดเกราะของทหารนะครับ ที่สามารถใส่แผ่นถ่วงน้ำหนักได้ สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มที่ท่าแรกเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ ก็จะเป็นท่าง่ายๆ เป็นการยกขาขึ้นมาให้สูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายน้ำหนักทั้งที่กระดูกต้นขานะครับ กระดูกสะโพก รวมไปถึงกระดูกสันหลังของเรานะครับ วิธีการนะครับก็คือเรายกแขนขึ้นมา ยกขาขึ้นมา ค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาทีแล้วก็วางนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า แต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มั่นคงก็หาเก้าอี้มาจับ แล้วเราค่อยๆยกขาสูง ทำช้าๆนะครับ อ่า พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ไปครับ การออกกำลังกายโดยการฝึกถ่ายน้ำหนักนะครับเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกบางกระดูกพรุนนะครับรวมถึงสูงวัยซึ่งในวันนี้เองเราคัดสรรในการออกกำลังกายที่ลดแรงกระแทกไปที่ข้อต่อนะครับเพื่อให้การถ่ายน้ำหนักไม่ได้ปีปัญหาต่ออาการเจ็บอาการปวดที่บริเวณข้อนะครับอย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึกทำช้าๆนะครับหวังว่าจะปลอดภัยและได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับ สิบโอเค เป็นไงบ้างครับพักสักครู่นะครับหายใจเข้า หายใจออกนะครับเป็นไงกันบ้างครับกล้ามเนื้อเริ่มทำงานกระดูกเริ่มสร้างความแข็งแรงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งเซตนะครับพร้อมไหมครับ เอาให้มั่นคงนะครับยืนกลางขาให้มั่นคง พร้อมยกขาสูงครับ หนึ่ง ไปครับไปยาวๆนะครับ สี่ ครั้งสุดท้ายนะครับอึ๊บสิบ โอเค อ่าหายใจเข้าหายใจออกพักสักครู่หนึ่งนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะยกขายังไม่ต้องสูงมากก็ได้หรือว่าหาเก้าอี้จับก่อนนะครับค่อยๆเริ่มไปพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสิ่งนี้ก็จะเพิ่มทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระดูกรวมไปถึงการทรงตัวนะครับค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับท่านี้ง่ายมากๆวิธีการนะครับเราค่อยๆยืนแล้วกางขาออกมานะครับหลังจากนั้นเราแบะปลายเท้าออกทางด้านนอกเล็กน้อยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับกางขาไว้นะครับหลังจากนั้นเราจะค่อยๆยกแขนขวาพร้อมกับเอนตัวไปด้านขวาเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายๆกับเราทำไทเก๊กทำจี้กงนะครับอ่าอันนี้เองน้ำหนักก็จะถ่ายลงมาที่ขาด้านขวานะครับ หลังจากนั้นค่อยๆกลับมา แล้วเราเปลี่ยนมาถ่ายน้ำหนักขาทางด้านซ้ายนะครับ งอเข่าเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องงอเข่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะมีอาการปวดเข่าได้แต่สำหรับใครที่ยังไม่มั่นคงนะครับก็หันหน้าเข้าหาเก้าอี้เลยครับกางขาแบะขาออกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำหนักยกแขนอ่าปล่อยลงนะครับถ่ายน้ำหนักยกแขนปล่อยลง ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ กางขาแบะออกเล็กน้อยครับอ่ายืนให้มั่นคงก่อนหลังจากนั้นอ่าไปด้านขวาครับ กลับมาไปด้านซ้ายครับ อ่าทำช้าๆนะครับ ช้าๆครับ การฝึกถ่ายน้ำหนักบ่อยๆนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นให้กระดูกเรียนรู้ที่จะมีการสร้างที่เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงลดการสลายของเนื้อกระดูกนะครับเมื่อกระดูกสร้างมากขึ้นลดการสลายนะครับก็จะทำให้กระดูกของเรามีความแข็งแรงและมีมวลของกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นด้วยดังนั้นเองการออกกำลังกายด้วยการฝึกถ่ายน้ำหนักการสร้างกล้ามเนื้อก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอย่าละเลยเลยนะครับมาสร้างความแข็งแรงของกระดูกไปด้วยกันนะครับ เก้า ปึ๊บ สิบโอเคหายใจเข้า หายใจออกนะครับอ่าพักสักแป๊บหนึ่งนะครับต่อไปนะครับอีกสักเซตหนึ่งนะครับเพิ่มความแข็งแรงมากๆนะครับมากางขาออกครับ ชี้ไปข้างนอกนะครับไปครับขวาก่อนนะครับ อ่าเหมือนเรารำไทเก๊กนะครับการเข้าจังหวะช้าๆเคลื่อนไหวให้มันราบเรียบ smooth นะครับก็จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของเราได้ดีมากๆนะครับ หายใจเข้าหายใจออกสบายๆนะครับ ถ้าถามว่ากระดูกบริเวณไหนมีความสำคัญและมักจะเกิดปัญหาเรื่องของกระดูกหักได้บ่อยนะครับอย่างแรกที่เจอมากก็คือเรื่องของกระดูกสันหลังรองลงมาก็เป็นกระดูกสะโพกนะครับและส่วนอื่นๆก็จะมีกระดูกข้อศอกข้อมือรวมไปถึงกระดูกหัวไหล่นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องได้รับการบริหารและเสริมสร้างนะครับซึ่งในวันนี้เองเราก็ได้จัดทำโดยท่าต่างๆสามารถเสริมสร้างกระดูกครบทั้งหมดเลยนะครับที่เราพูดมานั่นก็แปลว่าเมื่อท่านกระดูกแข็งแรงมากขึ้นโอกาสในการกระดูกหักของท่านก็จะลดลงด้วยนะครับดังนั้นเองลองทำไปด้วยกันบ่อยๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อ่าพักพักแป๊บหนึ่งนะครับหายใจสบายๆก่อน ต่อไปท่าที่สามนะครับจะเป็นการเลียนแบบการกระโดดตบนะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพราะจริงๆแล้วเราทราบว่าการที่เราวิ่งเราจ็อกกิ้งหรือเรากระโดดเนี่ยกระดูกจะได้รับน้ำหนักที่ดีแล้วก็จะมีการสร้างความแข็งแรงได้ดีนะครับแต่ในผู้สูงอายุเรามักจะมีปัญหาข้อเข่ามีอาการปวดหลังนะครับทำให้เราต้องหลีกเลี่ยงแรงกระแทกนะครับดังนั้นเองเดี๋ยวท่านี้ก็จะเป็นการปรับเล็กๆน้อยๆนะครับให้คล้ายกับการกระโดดตบนะครับวิธีการนะครับให้เรา ยืน กางขาออกมานะครับหลังจากนั้นให้เราตบมือขึ้นพร้อมกับกางขาขึ้นข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็วางลง อ่ะทำสลับกันนะครับตบมือขึ้นพร้อมกับกางขาแล้วก็วางลงนะครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการลดแรงกระแทกได้ดีนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มั่นคงก็เหมือนเดิมครับหันหน้าเข้าหาเก้าอี้กางขาข้างหนึ่งขึ้นมาพร้อมกับยกแขนข้างหนึ่งแล้วก็วางลงนะครับกางขาขึ้นมายกแขนแล้วก็วางลงจังหวะที่เราวางเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับพยายามอย่ากระแทกนะครับเราปล่อยสบายๆให้มันไปด้วยกันลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นการลดแรงกระแทกนะครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับมากางขามาเล็กน้อยครับตบมือพร้อมกับยกแขน แล้วก็วางลงช้าๆนะครับหนึ่ง ตบมือยกแขนวางลงสอง ขาเหยียดตรงไว้นะครับ สาม สำหรับผู้สูงอายุและมือใหม่นะครับในเรื่องของน้ำหนักอย่าเพิ่งกังวลไปมากนะครับเราเน้นการทำท่าให้ถูกต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปก่อนนะครับการทำน้อยไม่ได้แปลว่าไม่ได้ประโยชน์นะครับในสูงวัยอย่าให้ปรับความคิดการทำน้อยการทำมากท่านก็ได้ประโยชน์ไปแล้วนะครับค่อยๆฝึกทำต่อเนื่องอันนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ สุดท้ายครับ สิบโอเค หายใจเข้าหายใจออกนะครับใครที่เมื่อยก็นั่งพักก่อนก็ได้นะครับเอาเท่าที่เราพอไหวค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะครับช้าๆจะเย็นๆจะเห็นผลเร็วขึ้นนะครับอีกสักเซตหนึ่งนะครับพร้อมกันแล้วนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับ ปึ๊บ วางขาช้าๆนะครับ หลังตรงไว้นะครับเดี๋ยวก้มหลังนะครับ สุดท้ายครับผม สิบโอเค โอเคครับจบไปแล้วนะครับสามท่าแรกก็จะเป็นการเสริมความแข็งแรงของขาช่วงล่างสะโพกรวมถึงกระดูกสันหลังของเราด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นการบริหารอีกสองท่าง่ายๆนะครับจะเป็นการเสริมช่วงบนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมือหัวไหล่และก็กระดูกสันหลังของเราเช่นกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราวางกระเป๋าของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับโอเคครับต่อไปนะครับเราจะใช้ขวดน้ำสองขวดแล้วก็ทำท่าที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับอ่าวิธีการนะครับเราค่อยๆกางขาออกมานะครับจับขวดน้ำขึ้นมาอยู่แนบชิดลำตัวหลังจากนั้นดันขวดน้ำขึ้นไปครับ ยืนให้มั่นคงนะครับค้างไว้สองวินาทีแล้วเราก็ค่อยกลับลงมานะครับ ข้อควรระวังนะครับให้เราหลังตรงไว้อย่าก้มหรืออย่าแอ่นนะครับใครที่รู้สึกทรงตัวไม่ดีก็แนะนำให้ไปนั่งเก้าอี้ทำก็ได้นะครับแต่ถ้าใครทรงตัวดีเรามาทำท่ายืนก็จะได้ประโยชน์เช่นกันนะครับพร้อมไหมครับพร้อมนะครับทำทั้งหมดห้าครั้งทำสองเซตนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับถือขวดน้ำขึ้นมา กางขาออกมา ยกขึ้นไปครับ ค้างไว้สองวินาทีหนึ่ง สองแล้วเรา ย่อลงมานะครับ หนึ่ง ภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนก็มักจะมาร่วมกับมวลกล้ามเนื้อน้อยและการทรงตัวที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเองในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นมือใหม่ค่อยๆฝึกไปนะครับเริ่มจากการทรงตัวให้ดีป้องกันการหกล้มไปก่อนนะครับหลังจากนั้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกก็จะตามท่านมานะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆฝึกไปด้วยกันเราทำไปด้วยกันทำไปนานๆนะครับ โอเคอ่ะพักสักแป๊บหนึ่งนะครับต่อไปนะครับมาอีกสักครั้งหนึ่งมายืนกางขาออกมาให้กว้างถือขวดน้ำแล้วเราดันขึ้นไปครับ ค้างไว้สองวินาทีหนึ่งสองแล้วเราวางลงนะครับ อันนี้เองก็จะได้ความแข็งแรงของข้อมือหัวไหล่ รวมไปถึงกระดูกสันหลังของเราด้วยนะครับ ไปครับเพิ่มความแข็งแรงกันครับ สุดท้ายนะครับอุ๊บ หนึ่ง สอง ห้า โอเค ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาวิดกำแพงเพื่อความแข็งแรงของพวกเรานะครับวิธีการนะครับเราหันหน้าเข้าหากำแพงก่อนเอามือแตะไว้ที่กำแพงนะครับระดับอกของเรานะครับหลังจากนั้นถอยขาออกมาเล็กน้อยนะครับ ให้แขนเราอยู่ลักษณะตึงลักษณะแบบนี้นะครับทำหลังให้ตรงไว้แล้วเราค่อยๆปล่อยตัวลงมาที่ใกล้กำแพงนะครับแล้วก็ดันออกมานะครับ ช้าๆนะครับส่วนนี้เองก็จะได้ฝึกบริหารทั้งข้อมือข้อศอกหัวไหล่นะครับรวมไปถึงบริเวณกระดูกสันหลังของเราด้วยนะครับลองดูนะครับเอามือจับไว้ระดับอกนะครับถอยขาออกมาเล็กน้อยแขนเหยียดตรงนะครับหลังจากนั้นหลังตรงแล้วเราค่อยๆเอาตัวเข้าหากำแพง แล้วค่อยๆดันออกมานะครับ ทำทั้งหมดห้าครั้งทำพร้อมกันเลยครับไปครับ ช้าๆนะครับ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับอึ๊บ โอเคพักก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับข้อมือข้อศอกหัวไหล่ของเรา รู้สึกว่าได้ขยับมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันอีกห้าครั้งนะครับเหมือนเดิมครับมืออยู่ระดับอกนะครับ ถอยขาลงมาเล็กน้อย ค่อยๆย่อตัวลงไปหลังตรง ดันขึ้นมาครับหนึ่ง ช้าๆปึ๊บ สอง สาม สี่ สุดท้ายครับปึ๊บ โอเคสุดยอดมากๆเลยครับกระดูกแข็งแรง โอเคเดี๋ยวเรามาคูลดาวน์ด้วยกันแล้วนะครับอ่าหายใจเข้ากางแขนออกครับเหยียดแขนออกให้สุด หายใจออกครับหนึ่ง เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ เป็นท่าใหม่ๆนะครับ อุปกรณ์ใหม่ๆ แต่หวังว่าจะได้ความแข็งแรงกันมากๆเลยนะครับเหยียดให้สุดครับเก้าสุดท้ายนะครับ สิบโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามายืดเหยียดขานะครับ เอาขาไปด้านหน้า ค่อยๆก้มไปเล็กน้อยหลังตรงนะครับสิบวินาทีหนึ่ง สิบอ่าอีกข้างหนึ่งนะครับ สิบโอเคไปสุดยอดครับ
สำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาสุขภาพที่สนใจอยากใช้การออกกำลังกายเพื่อการรักษา สามารถติดต่อพวกเราผ่านทางช่องทาง เอ็ม ดี เอส Med Design ฟิตเนสกายภาพกระดูกและข้อเชียงใหม่
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพที่ดีแนะนำให้ทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับก็จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อรวมถึงเป็นการฝึกเรื่องของการทรงตัวนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็มีประโยชน์มากๆต่อทุกท่านโดยเฉพาะสูงวัยนะครับก็หวังว่าจะทำคลิปวิดีโอในวันนี้ได้นะครับถ้าทำได้ทำไม่ได้ชอบไม่ชอบยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับและอย่าลืมถ้าหากว่าท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมส่งต่อไปให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มมาสร้างความแข็งแรงไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขและเราฟิตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะตั้งใจ